สุดเซอร์ไพรส์รัศมีแขมอบเหรียญ ten Fight ten เป็นของขวัญ Happy Birthday lisa เล่าที่มาที่ไป ทัชใจสุดๆ รัศมีแขเผยโมเมนต์สุดประทับใจไปโชว์เพลง Water เซอร์ไพรส์ในงานวันเกิดของน้อง lisa blackpink พร้อมเผยของขวัญที่มอบให้มีคุณค่าทางจิตใจสุดๆ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งดาราไทยที่ได้ไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีของไอดอลสาวน้อง lisa blackpink สำหรับรัศมีแข ซึ่งการปรากฏตัวของเจ้าตัวก็ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะจัดโชว์พิเศษมาเซอร์ไพรส์น้องลิซ่าบนเวทีในเพลง Water โดยมีลิซ่าราดน้ำใส่ เติมเต็มให้โชว์ยิ่งปังมากขึ้นไปอีกด้วยค่ะ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมารัศมีแขก็ได้โพสต์ภาพโมเมนต์ในงานวันเกิดของน้อง lisa blackpink พร้อมเปิดใจถึงโชว์ในครั้งนี้ว่าราดมาค่ะลูกขา พี่ดีใจที่ทำให้หนูมีความสุขนะคะ โชว์เพลง Water เป็นโชว์ที่แขตั้งใจมากไปเรียนท่า ซ้อมทั้งวี่ทั้งวัน แล้วต้องแอบหลบทุกคนตอนเข้างาน เพราะตัวใหญ่จำได้แน่นอน มารอตั้งแต่สามทุ่มครึ่ง กินแชมเปญไปสองขวด เพราะตื่นเต้นจะอ้วกเลย พร้อมทิ้งท้ายแบบขิงเบาๆว่า my best show ever ได้ทิปครึ่งแสนจบนะ และนอกจากนี้ค่ะรัศมีแขยังได้เผยถึงของขวัญวันเกิดที่เจ้าตัวได้มอบให้กับน้องลิซ่าด้วยว่า ของขวัญวันเกิดที่พี่ตั้งใจให้หนู คือเหรียญทองที่พี่ชนะมาจาก ten Fight ten ครั้งนั้นหนูส่งวิดีโอมาให้พี่ เพราะก่อนขึ้นเวทีคนสุดท้ายที่พี่นึกถึงคือหนูนะคะ ความสำเร็จนี้พี่ขอตอบแทนน้องนะคะ พี่รักนะคะ และนอกจากนี้รัศมีแขยังได้เผยความในใจว่าทั้งหมดทั้งมวลของตัวหนูมีทุกอย่างแล้ว พี่ขอให้หนูมีแต่ความสุขตลอดไปในทุกๆวินาทีของชีวิต เพราะนั่นคือสิ่งที่หนูคู่ควร พี่หวังว่าโชว์เซอร์ไพรส์เล็กๆที่ไม่สมบูรณ์แบบของพี่จะทำให้หนูมีความสุขนะคะ พี่รักนะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารัก และก็ทำเอาแฟนๆต่างประทับใจไปตามๆกันกับความน่ารักของรัศมีแขที่มีต่อน้องลิซ่าค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้อง lisa blackpink ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ